สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาลองให้อาหารปลานะครับพอดีผมสั่ง อาหารปลาแบบใหม่มานะครับเป็นแบบเม็ดจมมา แต่ว่าเดิมผมจะมีแบบที่เป็นเม็ดแบบนี้อยู่เป็นแบบเม็ดแบบนี้นะครับแบบนี้อยู่ แล้วก็มีแบบเม็ดเล็กแบบนี้นะครับอยู่ แล้วก็แบบใหม่ที่ผมซื้อมาคือเป็นประมาณนี้ครับ มาลองดูกันว่าเวลาเราให้ไปแล้วเนี่ยปลาเนี่ยจะชอบลักษณะ เม็ดแบบไหนมากกว่ากันนะครับมาลองดูกันเลยครับ ผมจะลองให้เม็ดเล็กก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เม็ดใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้คือเม็ดจมนะครับ สังเกตนะครับปลาทองบางตัวจะชอบมุด ลงไปใต้น้ำนะครับแล้วก็ตอดกินข้างล่างครับ บางตัวก็ขึ้นมาข้างบน อันนี้แล้วแต่นะครับ ครับเท่าที่ลองดูนะครับปลาทองกินหมดเลยครับไม่ว่าจะอยู่ข้างล่างหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเม็ดจมหรือว่าเม็ดลอยหรือว่าเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ครับ มันจะกินได้หมดเลยนะครับผม สังเกตนะครับตัวนี้ชอบกินเม็ดจมครับ นี่ แต่โดยทั่วไปก็ ขึ้นมากิน ที่เป็นเม็ดลอยนะครับ ครับจากการที่สังเกตดูครับส่วนใหญ่หลักๆปลาทองขึ้นมากินบนเม็ดลอยก่อนก็จะดำน้ำลงไปกินเม็ดจมนะครับ สรุปแล้วเจ้าน้องปลานี่ก็ชอบกินอาหารทุกประเภทเลยนะครับ สังเกตดูจากพฤติกรรมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ